รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่มขับรถ ออกเดินทางกับความฝัน บนเส้นทางเพิ่มความฝัน กับความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชีพ สถานีอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญหนุนในรายการสถานีอาชีพครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับอาชีพที่หลากหลายนะครับจากคนที่รู้จริงและก็ทำจริงนั่นเองครับวันนี้ครับสถานีอาชีพขีองเราครับพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
สวัสด เช้าวันจันทร์ วันแห่งการ
ด้านหลังตรงนี้ก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเองใครที่มาเพชรบูรณ์ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
เริ่มต้น มีเป้าหมายก็ขอให้อดทน
เรื่องราวของเราในวันนี้ครับเป็นทหารเก่านะครับเขาเรียกว่าเป็นอดีตข้าราชการนั่นเองครับที่เขาเกษียณอายุแล้วแต่ด้วยวัยของเขาหลายคนบอกว่าแม่วัยนี้มันต้องห่างไกลเทคโนโลยีหรือเปล่า
พร้อมลุยชนทุกสิ่งข้างหน้า เมื่อมีฝันต้องลงมือทำจงมันเพียรเรียนรู้สร้าง
แต่จริงแล้วเปล่าเลยครับการเรียนรู้ของเขาไม่มีที่สิ้นสุดครับเขาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ
ปลายเส้นทางนั้นจะสั้นหรือยาว เมื่อยังมีแสงดาวเราต้องสู้ด้วยใจ
จากสิ่งใกล้ตัวนั่นคือเรื่องราวของการทำโซลาร์เซลล์ครับ
เริ่มขับรถ
และที่สำคัญครับเขารับติดตั้งโซลาร์เซลล์
ออกเดินทางกับความฝัน
จากระบบธรรมดา พัฒนาต่อยอดไปเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตในการควบคุมระยะไกลนั่นเองครับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ
บนเส้นทางเพิ่มความฝัน ความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว จะมุ่งไปสู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ จะมุ่งไปสู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมจะเข้าไปที่ตรงนี้ จะมุ่งไปสู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมจะเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชีพ
เอาละครับแล้วในวันนี้ครับคนที่รู้จริงทำจริงอยู่กับผมแล้วนะครับคุณยุทธการสมุติวงศ์หรือว่าพี่อาร์ตสวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดีครับ
แหมขออนุญาตเรียกพี่เพราะคนทีนี้เขาเรียกว่าพี่อาร์ตกันหมด
ปลื้มใจมากเลย
<laughs> จริงๆแล้วเป็นข้าราชการเกษียณมา
ใช่ครับ ผม Early Retire มาตั้งแต่ปี 40
โอ้40ปกติแล้วคนที่อายุ 65 ปีเนี่ยเขากลัวในเรื่องของเทคโนโลยีเลย ไม่กล้าทำไม่กล้ายุ่งเกี่ยวกับเทคโนโลยี รู้สึกว่ามันไกลตัวทำไมพี่อาร์ตถึงสนใจมาทำในเรื่องของโซลาร์เซลล์ฮะ
อ๋ออดีตผมก็คือเป็นทหารเนาะเขาก็ต้องไป ส่งไปเรียนคอร์สเพิ่มพูนไปอะไรมีหน้าที่ต่างๆอะไรต้องยกระดับตัวเองในความรู้เสมอๆนะฮะแล้วก็
ครับ
ผมก็มาทำร้านกาแฟอะไรมาทำสวนทำอะไร เสร็จแล้วมันก็ตอนนี้รู้เรื่องกาแฟละ รู้เรื่องอะไรแล้ว อันนี้มันมีเทคโนโลยีก็คือมีอาจารย์ลาดกระบัง
ครับ
มาเล่าให้ผมฟังเรื่องพลังงานทดแทน
ครับ
ผมก็ได้ฟัง ก็เลย มีแรงบันดาลใจโอ้ถ้าเกิดเราเป็นเทคโนโลยีนี้มันต้องต่อยอดไปเรื่อยๆมันต้องดีไปเรื่อยๆเพราะว่าพลังงานน่ะ
ครับ
พลังงานเป็นการต้นทุนการผลิตต่างๆเราต้องใช้อยู่แล้วแต่เราตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ครับ
ตื่นขึ้นมาดูโทรศัพท์แล้วใช้พลังงานแล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ช่าง
ครับ
เราก็ไปซื้อแผงน้องจะไปกับพี่ไหม ไปขอเงินแม่มาเลยเดี๋ยวไปด้วยกันไปศึกษาด้วยกัน
คือไปซื้อแผงมาก่อน
ไปซื้อแผงมาก่อน
แล้วค่อยเอามาศึกษา
คือมันเป็น
แต่ตอนนั้นแค่ฟังอย่างเดียวนะยังไม่ทันศึกษาจริงๆนะ
ฝัง มันเป็นอย่างใหญ่
<laughs>
ก็มาทำออนกิจของบ้านเพื่อนก่อนเลย บ้าน
อ้าวทำไมไม่ลงบ้านตัวเองก่อน
ตังเพื่อนเป็นคนออกค่าแผง
<laughs> นึกว่ากลัว
ผมเป็นเจ้าของรถ
อ๋อโอเคนึกว่ากลัวไฟช็อตบ้านตัวเอง
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีตังค์
อ๋อคือตอนนั้นน่ะคือไปกับเพื่อน
<laughs> เพื่อนรุ่นน้อง
ก็เลยมาตังเพื่อนเพื่อนรุ่นน้อง ก็เลยเอามาลองกันก่อนเลย
แล้วเราก็จะเอาความรู้ เราเนี่ยจะเอาความรู้
ก็คือทดลองเลย
ทดลองเลยก็ซื้ออินเวอร์เตอร์มาติดประหยัดไฟบ้านที่บ้านเขาเย็บจักรเนาะ
ครับ
เป็นโรงงานมีจักรไฟฟ้าหลายเครื่องอันนั้นเขาก็โอ้โหทุนค่าไฟไปเดือนหนึ่ง800-900 บาทแล้วนะ
คือตอนนั้นก็เขาทำเป็นแบบไหนนะแบบ on grid
On grid
on grid
ยุคแรกเลย
ตอนนั้นคือลดค่าไฟไปได้เยอะ
ลดค่าไฟเยอะ
จากการศึกษา ดูบ้างดูคนอื่นบ้างโทรไปถามบ้าง
ใช่
ตอนคนโทรไปถามนี่เรารู้จักกับเขาอยู่แล้วไหมหรือว่าเรา search หาดูแล้วก็ไปโทรไปถามเขา
มันมีคนแนะนำคนที่เขาขายแผงอ่ะ
ครับ
เขาแนะนำว่าคนนี้เก่ง คนนี้เก่งคนนี้รู้จริง
ก็คือเริ่มต้นมาด้วยกัน
เขาเริ่มต้นมาด้วยกันเดี๋ยวนี้อุปกรณ์อะไรมันก็ตอบสนองคนเยอะคนใช้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ
ครับ
และในวันนี้ครับก็คือสิ่งที่พี่อาร์ตจะพาเราไปดูเนี่ยก็พัฒนาไปถึงการทำการเกษตรแล้ว
การเกษตร
ทำไมเอาโซลาร์เซลล์มาพัฒนาในส่วนของการเกษตรครับ
เพราะว่าการเกษตรเมืองไทยนี่มันขาดกันไม่ได้ เมืองไทยมันมีที่อะไรปลูกอะไรก็งามมันจะมีความ คนเนี่ยเป็นการเกษตรเยอะมีที่เยอะ
ครับ
อย่างเขาค้อนี่ก็เห็น
อืม
มีการถึงจะมีรีสอร์ทมีอะไรมันก็ไม่พ้นการเกษตร
การเกษตรก็เป็นหลักนั่นแหละ
อย่างน้อย อย่างน้อยคุณก็ต้องปลูกต้นไม้ประดับบ้านคุณนะเกษตรไหมล่ะ
อ่า ครับอืมอืม
ใช่ไหมมันก็เกษตรอ่ะใช่ไหม
อืมอืม
ก็จะมีเยอะ
อืม
ครับผม
คือโอเคเรามีพื้นฐานในการทำโซลาร์เซลล์แล้ว แล้วอะไรที่มันพัฒนาต่อไปว่าเฮ้ยต้องเป็น smart farm เอาเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มอีก
เทคโนโลยีก็คือคนเราเดี๋ยวนี้ต้องทำงานเนาะ แต่ไอความพร้อมในการปัจจัยในการจับจ่ายมีแต่ความพร้อมในสิ่งที่จะทำสิ่งอย่างเดียวในเวลาเดียวกันไม่มีแต่เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีตอบสนองมันมี
อืมอืมอืม
Wi-Fi การเชื่อมต่อ
อืม
โดยสั่งการระยะไกลโดยมีอินเทอร์เน็ตมีอะไร
อืม
เราก็มันมีแล้วอะ มันพัฒนามาแล้วอะ
ครับ
เราก็ต้องมองเรื่องนี้ให้มันสอดคล้องกับเรื่องอาชีพหรือเรื่องความเป็นอยู่ให้มันง่ายขึ้น
อืม ก็เลยมองตรงจุดนี้ก็เลยแบบศึกษาเพิ่ม
มองอย่างนี้ ศึกษาเพิ่ม
นะครับที่เราเห็นข้างหลังนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าเป็นพื้นที่ของการทำการเกษตรแบบสมาร์ทฟาร์ม
ครับผม ครับผม
นะครับก็คือเจ้าของจริงๆแล้วถ้าจะไม่ได้มาพื้นที่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ เดือนนึงมา2 ครั้ง
แค่นั้นเองแต่เขาวางโจทย์ให้กับพี่อาร์ตว่า
ครับ หนึ่ง ท่านเขาเนี่ยต้องรดน้ำได้บ้านเขาต้องปลอดภัย ไม่ถูก ไฟช็อตไฟไหม้อะไรประมาณนั้น
เขาทำการเกษตรแบบไหนครับตอนนี้มีอะไรบ้างฮะ
สวนผสมผสานมีทุเรียนมีเงาะมีอะโวคาโดมีกล้วยมีหญ้าคลุมดินถั่วเปรู
คือหนึ่งเขาต้องการที่จะเป็นสมาร์ทฟาร์ม
ครับผม
โดยการที่เขาไม่ค่อยมาดูพื้นที่ตรงนี้แหละ
ใช่เขาต้องทำงานครับ
แล้วก็แรงงานก็ไม่ต้องมี
มีเมื่อจำเป็น
เมื่อจำเป็นแต่ส่วนใหญ่ก็คือต้องการสั่งงานแบบทางไกลเขาอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม ใช่ฮะ อยู่พิจิตร
อยู่พิจิตรอ๋อ
ไอ้เรื่องรดน้ำเนี่ยมันจะเป็นภาษาแบบเดินๆเนี่ยเขาก็เรียกงานรูทีนเนาะมันก็แค่รดน้ำตอนเช้าตอนเย็นอะไรเงี้ย
ไม่อยาก
เราก็ไม่
กระจ้างคนนะ
ไม่อยากจะคน
มันงานง่ายๆอ่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
ก็เลยวางโจทย์ให้แบบนี้
ใช่ ครับ
นะครับก็คืออย่างเราจะมองมาตรงนี้ก็คือเป็นโรงเรือนตรงนี้นะฮะก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ตอนนี้ใช้แผงเท่าไหร่ฮะอันนี้
หกแผง 350 วัตต์ mono half cell ซึ่งไปขับ submerse ใต้ดินสูบระยะ100 เมตรให้ขึ้นมา
ครับ
ร้อยให้ขึ้นมาเก็บในถังพัก แล้วก็ ปล่อย
อืม
รถในการรถเนี่ย ที่ก็ปล่อยสั่งด้วยมือถือให้วันนี้เขาก็จะกดมือถือว่ารถพื้นที่นี้รถพื้นที่นี้
อืม
รถน้ำเนาะพื้นที่นี้พื้นที่นี้โดยมือถือเป็นผู้สั่งการ
ครับ อ๋อตอนนี้แสดงว่ามีแอปพลิเคชันที่อยู่ในสมาร์ทโฟนอยู่แล้วในการสั่งการนะครับก็แบ่งเป็นโซนๆได้ด้วย
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ได้
ถูกไหมทางนั้น
ใช่ครับ ครับ
สั่งโซนนี้อันตรงนี้รถโซนนี้แล้วแสดงว่ามันก็ต้องมีตัวชี้วัดไหมครับว่าตรงนี้ต้องการน้ำ
เราไม่ได้ใส่ไอ้เครื่องวัดความชื้นในดินมาให้มันสั่งอัตโนมัติ
อา
อันนี้เราสั่ง่แบบประจำวันนะ
อ่า
สั่งประจำวันก็มันก็
คือเป็นพืชที่เราดูว่าอ๋อพืชชนิดนี้ต้องให้น้ำเวลานี้
ตอนเช้า จะ
พืชชนิดวันนี้ไม่ต้องให้พืชอีกแบบหนึ่ง
ลักษณะของพืชน่ะ
ครับ
มันจะอยู่มันจะให้น้ำตอนเช้าจะดี
นี่คือแผนการของการวางแผนในการให้น้ำ
ครับผม
นะครับมาดูเรื่องของแผ่นโซลาร์เซลล์ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ด้วยความที่เทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนามาตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยเยอะพอสมควรแล้วแหละมันก็จะมีแผงหลายๆอย่างเนี่ยให้เราเลือกใช้
ครับ ครับ
นะครับอย่างที่นี่เลือกใช้แผงแบบไหนฮะ
โมโนเป็นแผงที่ไวต่อแสงหน่อยเพราะว่าเขาค้อเนี่ยมันอาจจะหน้าเมฆหมอกอะไรมันจะมีมากกว่าข้างล่างก็เลยเลือกใช้โมโน
อืม อะไรที่มันต่างกันบ้างครับสองอันนี้
มันจริงๆแล้วมันใช้ได้เหมือนกันแต่โพลีเนี่ยมันจะ ถูกแสงหนักๆอะไรเนี่ย เข้มจัดๆมันจะไม่พีค มันจะทนกับสภาพเขตร้อนมาก
อืมอืม
ซึ่งโมโนเนี่ยมันจะทนสภาพเรื่องเมืองหนาวซึ่งว่าเมื่อ
มันต้องการรับแสงไวถ
แสงูไวครับ
กไหม ก็คือเอาง่ายๆก็คือใช้ได้เหมือนกัน
แต่ก็ใช้ได้หมดอะไม่มีผิดอืม อืม
นะอยู่ที่การใช้งาน
อ่า
ใครที่ต้องการเขาเรียกว่าอะไรรับแสงไวๆหน่อย
อ่า
ก็เป็นโมโนไป
โมโนแต่ก็
แต่ต้อง
ยอมจ่ายเพิ่มหน่อย
คือมันรับแสงไวนั่นแหละ
ครับผม
ดูดแสงเข้าไปไวเป็นโมโนแต่ว่าข้อเสียของเขาคือได้เยอะๆมันไม่ทนความร้อนได้เหมือน
มันพีค มันพีคก็คือมัน คือว่าถ้าถึงคำว่าพีคเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งอะมันงอแงได้ มันงอแง
มันมีโอกาสแบบนั้น
เออ
ก็เลือกข้อดีข้อเสียแล้วก็การใช้งานแล้วก็แต่ละพื้นที่ให้มันเหมาะสมก็แล้วกันครับ
เอออืม เออ พอมันกลับคืนมามันก็เหมือนปกติครับ
ครับผมแล้วแบบนี้เป็นการต่อแบบไหนครับ
อืม ต่ออนุกรมฮะ
มันมีวิธีการเลือกยังไงฮะ
ก็บวกลบบวกลบบวกลบเข้ามาอนุกรมเนี่ยแอมกระแสจะเท่าเดิมแต่โวลต์จะเพิ่มขึ้น
อืม
แผ่นหนึ่งจะมีสมมติว่ามี40โวลต์
ครับ
เราไปต่อแผ่นที่2เอาบวกบวกลบไปเข้ากันมันก็40ก็จะเป็น80แผ่นที่ 3
อืม ก็บวกต่อไปเลยตามจำนวนของมันเท่าของมันหนึ่ง
80 80ก็เป็นเท่าไหร่
ร้อยยี่
100 120
120
บวกไปทีละ40 40
อืม
ประมาณทำนองนี้
อันนี้คือเป็นวิธีการของที่นี่นะครับเอาละเดี๋ยวเราเห็นตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ไปดูว่าวิธีการต่อแบบวงจรที่พี่อาร์ตออกแบบเนี่ยเหมาะกับที่นี่เนี่ยเขามีวิธีการต่อยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับผม ความปลอดภัยด้วยโอเคครับ
ครับ
เริ่มขับรถ ออกเดินทางกับความฝัน บนเส้นทางเพิ่มความฝัน กับความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ
เอาละครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการต่อระบบกันนะครับว่า พี่อาร์ตมีแนวทางในการต่อระบบยังไงบ้างนะครับอย่างนี้คือที่เราเห็นนี่คือมีไฟมาจากตรงเสาตรงนั้น
ครับไฟจาก
นะครับอันไหนคือเป็นไฟจากข้างนอกมาฮะ
นี่ไฟจากการไฟฟ้า
ครับ
นะครับ เข้าเบรกเกอร์นี้นะฮะ
อันนี้คือเบรกเกอร์ตัวบนนี้
ซึ่งสั่งด้วย Wi-Fi ควบคุมระยะไกลคือสั่งงานด้วยมือถือเจ้าของบ้านต้องการความชัวร์ที่สุดว่าบ้านฉันเนี่ยต้องไม่เกิดไฟช็อตไม่อะไรต้องทำงานได้เสถียรอะไรอย่างเงี้ย
คือเจ้าของบ้านตรงเนี้ย มาบ่อยแค่ไหน
ก็เดือนนึงมา2 ครั้งอะไร
เดือนหนึ่งมา2 ครั้งครั้ง2 ครั้งเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือจำเป็นมากๆในเรื่องของความปลอดภัย
ครับผม ค่ะ
เพื่อความสบายใจด้วยหนึ่ง
ถูกต้องครับถูกต้องครับค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีตัวนี้เข้ามา
คือ
หลักการทำงานของเขานี่แสดงว่าเสาข้างบนนั่นคือเป็นระบบ Wi-Fi ใช่ไหม
Wi-Fi ซึ่งเรามี2ตัวแต่เราใช้ตัวเดียวเพื่อว่าถ้าว่ามันเสียเนี่ยเราก็ย้ายมาใช้ตัวนี้แต่เราให้มันรู้จักกับโทรศัพท์เราหมดทุกตัวละ
อ่าฮะการทำงานคือโอเคไฟจากการไฟฟ้ามาเข้าตัวเบรกเกอร์ตัวนี้
ตัวนี้ละครับ
ครับ
เข้าไปแล้วก็ไปเข้าวนเข้าไปเบรกเกอร์ RCBO ซึ่งคุณสมบัติของ RCBO เนี่ยเมื่อเกิดการ ลัดวงจรเนี่ย มันจะตัดตัวมันเองเพราะว่า RCBO มันต้องมีการลงกาวมีการลงหลักดินนะครับ
อืม
มันจะเข้าไปตัวนี้ ถ้ามีอะไรเนี่ยมันจะตัดก่อนแล้วก็วนไปในตัวอินเวอร์เตอร์เพื่อไปบังคับ submerse ให้ทำงาน แต่จุดมุ่งหมายที่เราทำเนี่ย
อืม
ที่ทำไมต้องห้ามว่าให้ไฟการไฟฟ้าลงมา ตอนนี้มันอยู่ลักษณะปิดไว้แต่จริงๆไม่มีตัวนี้เรายกตัวนี้
อือฮึ
ไว้สองตัว มันจะสั่งงานด้วยลูกลอยคือถ้าน้ำเต็มอะไรมันก็ตัดตัวมันเอง
ที่เนี่ยใช้ไฟของการไฟฟ้ากับอะไรบ้าง
ก็มีพวกกล้องวงจรปิด
ที่ต้องมีหนึ่งกล้องวงจรปิด
นะ ครับปั๊มน้ำถึงปั๊มบนบกคือปั๊ม
ครับ
pressure คืออัดแรงดันให้สปริงเกิลมันหมุนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับ
คือพยายามใช้ไฟการไฟฟ้าให้น้อยที่สุดเพราะเรานำระบบโซลาร์เซลล์มาแล้วก็เป็น
ครับ
smart farm เพราะฉะนั้น
ครับ
จำเป็นก็เลยออกแบบวงจร
ครับ
ว่า จะต้องมีตัวที่มันเบรกในส่วนของไฟฟ้า
ครับผม
ในกลางคืนที่เราไม่มีโซลาร์เซลล์
ครับ
วิธีการก็คือหนึ่งก็คือ กลางคืนเนี้ยเราถ้าเกิดเป็นถังน้ำทั่วไปมันจะมีลูกลอยถูกไหมครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
พอเป็นลูกลอยปุ๊บเนี่ยน้ำมันขาดละตาม
น้ำมันลดระดับลงมา
ถ้าเราไม่ติดเบรกเกอร์ตัวนี้ มันก็จะใช้ไฟเนี่ยก็จะวิ่งไป
วิ่งไปแล้วก็
เพื่อเติมน้ำขึ้นมาในถัง
แม้แต่กลางคืนมันก็ทำ
มันก็ทำงานเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะใช้ไฟฟ้า
ครับผม ครับครับ
เราก็เลยวางแผนโดยการที่มีเบรกเกอร์ตัวนี้เพื่อกันไฟไว้
กันไฟไว้
ลูกลอยจะลงมาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่แดดออกว่ากันใหม่
ปล่อยไว้ แล้วค่อยเติมน้ำ
ครับผม เพื่อเราก็จะได้ เอาส่วนตรงที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้
ครับ
ว่าเรามาลงทุนตรงนี้ในด้านความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในวงจรนี้
ซึ่งระบบของพี่อาร์ตที่วางไว้เนี่ยก็คืออยากจะให้การทำงานเน้นหนักในเรื่องของ
ความปลอดภัย
ความปลอดภัยเป็นหลักประหยัดนะครับในการ
ประหยัด ครับผม
control ในส่วนของ
ครับ
submerse
ครับผม
ในการที่จะไปใช้ปล่อยไฟไปและการดูดน้ำขึ้นมา
ครับ ครับผม
แต่ประเด็นหลักคือเมื่อปล่อยไฟดูดน้ำขึ้นมาแล้วการปิดเปิดวาล์วอย่างเงี้ยใช้วิธีการอะไรฮะ
อ๋อมันมีปิดเปิดวาล์วมันมีวาล์ว solenoid เราก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi เหมือนกันเหมือนลักษณะที่เราจะไปเชื่อมต่อกับไฟหลวงเข้ามาในอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ในยามที่ไม่มีแดดมันเป็นหลักการเดียวกัน
ซึ่งตรงนั้นเป็น solenoid
เป็น solenoid
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นไม่ใช่ระบบนี้ก็คือจะเดินไปเปิดวาล์วธรรมดาเนี่ยใช้มือเปิดวาล์วนี่แหละ
ครับผม
นะฮะแต่นี้ก็คือเราต้องการที่เป็นไม่ต้องมีคนเลยแหละ
สั่งจากมือถือที่เขาเรียกว่า smart farm
เราสามารถ control ในส่วนของอะไรได้บ้าง
จ่ายกระแสไฟ ในยามที่ต้องการน้ำเร่งด่วนกลางคืนไม่มีไฟหรือแดดไม่มีหลายวันน้ำไม่สูบต้องเอาไปช่วยเราจำเป็น ทำให้เบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นไป
ก็ได้
ก็ได้ 1 smart farm
อ่า อืม
2การปิดเปิดน้ำลดว่าจะปิดเปิดน้ำลดตอนไหนแล้วก็ smart farm ก็จะมีกล้องดูว่า เราสั่งมาแล้วเนี่ย
อือฮึมันทำงานหรือเปล่า
มันทำตาม มันทำงานหรือเปล่า
ไม่ก็จะมีกล้องวงจรปิดแบบนี้
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ที่ปฏิบัติการอยู่เนี่ย3 ไร่ครับ
ประมาณ3 ไร่ด้วยกัน
ครับผมเพื่อซึ่งปลูกพืชผสมผสานก็มีทุเรียนมีเงาะมีอะโวคาโดมี
อืม
กล้วยมีถั่วเปรูพืชคลุมดิน
อือฮึ
และอื่นๆอีกครับ
อืม
ครับ
ผมถามเรื่องระบบการทำงานหน่อยหนึ่งเข้าที่ตรงนี้มีสัญญาณ Wi-Fi ยิงไปความแตกต่างระหว่างคัตเอาท์ธรรมดาที่เป็น
ไป
safety ตรงนี้กับไอตัว RCBO เนี่ยต่างกันยังไงตอน
อันนี้มัน sensitive มากกว่าไอ้ RCBO มันถูกนิดเดียวมัน นั่นตัดเลยครับ
ตัดเลย อ๋อ
มันมีความรับรู้มากกว่า sensitive คือความรับรู้มากกว่า
อืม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 
มันของมันนะฮะ
อืมเพราะงั้นเราก็เลยวางไว้ดักก่อนถึงคัตเอาท์
ครับผม ครับผม
ดักไว้ก่อนนี้นะครับ
ครับครับครับ
นะฮะไอตัวนี้ก็คือเป็นคัตเอาท์อีกตัวหนึ่ง
อันนี้มันจะเกี่ยวพันกับอินเวอร์เตอร์เลยครับอันนี้เป็นภาคของไฟแดดแล้วก็เป็นภาคอันนี้ไฟบ้าน มันขึ้นรอไว้เลย
อืม
ถ้าเราไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ย คือไม่ต้องมีทั้งสองตัวเนี่ย เราก็ต่อไฟหลวงเข้ามาในภาคไฟบ้านเลยครับ
ครับ
ภาค AC เลยครับ
อืมอืมอืม
มันก็ยกล้อเนี่ยคือมันจะสั่งงานกับลูกลอย
ครับ
แต่มันจะ อันนี้มันก็เวลาเกิดฟ้าผ่ามันก็มี Surge Protection มีหลักดินลงหลักดินอะไรครบหมดนะครับ
ที่นี่คนไม่แทบจะไม่มาเลยดีกว่าก็เลยต้องการระบบคือมัน
ครับ
safety ก็เลยมีคัตเอาท์ตัวนึงเพิ่มมากับไอ้ตัวนี้ หลังนี้เป็นไฟกี่เฟส
ซิงเกิล
ที่นี่เป็นซิงเกิล
ครับ
ฮะแต่
แต่จะมีคำถามอย่างนี้คือว่า
อืม
ไอ้บ้านผมอะจะไปติด3เฟสได้ไงบ้านผมเข้าไฟสายเดียวคือ single phase
อืม
อ๋ออินเวอร์เตอร์มันจัดการเข้า1ออก3ให้เรา
อื
นะครับ
ม
มอเตอร์มันจะมี 2
หมายความว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วพื้นอันเนี้ยคือหนึ่งเข้ามาเป็นซิงเกิลอยู่แล้วเข้ามาเป็นซิงเกิลแต่อินเวอร์เตอร์เนี่ย
คือ1 ไฟโซล่าก็เข้ามา1
เป็นหนึ่ง
ขั้วบวกกับลบเข้ามา1แต่มันจัดการออกเป็น3คือจากการออกช่อง
ฮะ
V U W
อืมฮึ
แค่นั้นเอง
ครับหลายคนก็สงสัย AC กับ DC ต่างกันยังไง
ก็กระแสตรงกับกระแสสลับ
และอย่างตัวของ submerse นี่เป็นอะไร
223 โวลต์แรงครึ่ง
อืมฮึอย่างการที่เราจะติดตั้ง submerse เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะวิธีการดูยังไงเลือกยังไงกับการที่แบบแรงดัน
มันจะคำนวณจากความลึก1นะครับ
ครับ
2คำนวณจาก1ชั่วโมงเนี่ยน้ำมันออกกี่คิวได้
อือฮึ
ถ้าช่างเขาบอก10 คิว ออก10คิวนะคุณสามารถ1ชั่วโมงออกได้10คิวนะ
ครับ
ลึกอยู่ประมาณ80เมตรอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
คุณต้องมาเลือกใช้ submerse ซึ่งมันให้น้ำ5คิว
อืมอืม
คุณอย่าไปเอา10คิวตามช่างบอกนะคุณก็ต้องเหลือ ให้มันไหลทัน
อืมฮึ
ไม่ใช่แล้วผมหาเงินได้10บาทผมใช้วันละ10บาทเลยมันก็ไม่เหลือเนาะ
อืม อืม
ผมหาเงินได้10บาทครับผมใช้ได้5บาทครับ
อืมฮึ
อะไร
เพราะว่ามันจะมีเหลือไปเก็บด้วยเหลือแรง
ครับเหลือให้มันไหลทันอะ
อ่าอ่า
ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าใต้ดินมันเกิด
ครับ
อุบิเหตุยังไงหรือ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันน้ำไม่มา
ครับ
แรงอะไรเงี้ยเราไปสูบหมดเนาะมันปั๊มมันก็ไม่มีน้ำให้สูบมันก็จะพัง
เขามีวิธีการดูยังไงเพราะอย่างพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะนะนี่อยู่บนเขาค้อนะฮะ
คือการที่เขาเจาะน้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเรื่องของ detector คือการ หาจุดที่น้ำ เครื่องมือในยุคใหม่มันก็มี
แล้วต้องมีขออนุญาตถูกต้องด้วย
ขออนุญาตถูกต้อง
ลูกค้าส่วนใหญ่ของพี่อาร์ตเป็นยังไงฮะ
ผมจะไปในเรื่องของการเกษตรเยอะเนาะลูกค้าผมตามปั๊มแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมี
ครับ
เรื่องของ on grid off grid hybrid อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเดี๋ยวนี้มันธุรกิจของโซลาร์เซลล์มีบูมมาก
อืม
มีบริษัทใหญ่ๆเยอะมากเลยที่มาทำงานตัวนี้ นะครับ เยอะมาก
อืมฮึ
ครับผมแล้วก็ เครื่องมือเดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ มันก็เจริญมันก็ ทำให้คนเราใช้อุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นแผงก็ถูกลงอะไรก็ถูกลง
อืมฮึ อืม
นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้
พี่อาร์ตวิเคราะห์หน่อยสิครับหลังจากตอนที่เริ่มต้นแรกๆกับตอนนี้ความแตกต่างระหว่างตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง
ฮะ คือคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็แผงถูกลง
การหาลูกค้าอย่างเงี้ยพี่อาร์ตทำยังไงอะ
อ๋อ
ตอนนั้นกับตอนนี้เมื่อก่อนกับตอนนี้ต่างกันยังไง
สมัยทำใหม่ๆก็ไปออกบูธกับพวกที่เขาเป็นบริษัทพวกนำเข้าอะไรบ่อยเนาะ
ครับอืม
ไปออกบูธไปเป็นวิทยากรบรรยายไปเป็นผู้ช่วยเขามั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยตามสถานีอะไรต่างๆ
ครับ ครับครับ
เขาก็รู้จัก
อืมฮึ
เขาก็ส่งงานมาให้มั่งตอนแรกอะเนาะตอนหลังไปทำงานนู่นนั่นนี่เขาก็รู้จักตัวผมเองอะมากขึ้น
ครับ
มันเป็นเรื่องของปากต่อปากเนาะ
สมัยนั้นก็คือบอกปากต่อปากทำมาเรื่อยๆอืมฮึ
ปากต่อปากเฟซมันก็มีส่วนประกอบด้วยแต่มันก็ สรุปไปแล้วก็ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
อืมฮึ
คือเราไม่ได้ไปโกหกเขาอะไรเขา
อืมฮึ
เรามีความรับผิดชอบอะไรเดี๋ยวมันก็มาเอง
อ่าตอนนี้คือพี่อาร์ตก็มีช่องทางแบบออนไลน์ติดต่อด้วย
ครับผม มีก็ยุคนี้มันต้องมีอยู่แล้ว
ตรงนี้ต้องมีเออ
<laughs> ต้องมี
มีอะไรบ้างของพี่อาร์ต
ก็มีเฟซมีไลน์ส่วนมากก็จะเป็นเฟซบุ๊ก
เป็น Facebook
แล้วก็
ก็มาคุยกันทาง Facebook ได้
ครับผม
นะครับมีคนเข้ามาติดต่อคุยกันใน Facebook เยอะไหมนะทุกวันนี้
ก็มีเยอะจะมาลงมาเรียนอะไรกับผมก็มีผมก็บอกแนะนำว่าไปเรียนที่นี่นะก็จะเปิดเราก็ส่งลิงก์ว่าเขาเรียนที่นี่เขาเปิดเมื่อไหร่ ช่างฝีมือแรงงานอะไรเขาเปิดเมื่อไหร่อะไรเราก็บอกวิธีการที่ถูกต้องที่เขาจะไปหาความรู้ให้ตรงแหล่งมากที่สุด
อืมอืม
ไม่จำเป็นต้องมาหาผมคนรู้เยอะแยะแล้วก็มีสถาบันที่อะไรเยอะแต่เราต้องบอกทางเขา
อืม อืม อืมอืม
บางคนไม่รู้นะ
ครับ
มืดโอ้โหเห็นเราทำโอ้โหอยากจะมาหาอาจารย์อย่างงู้นอย่างนี้
ฮะ
เราก็ อ่า
อืมไม่ต้องมาไกลขนาดนี้ก็ได้เออก็ส่งไปเลยว่าเอ้ยคุณรู้จักตรงนี้ไหมใกล้ๆคุณคุณไปเรียนตรงนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ เออ ใช
คือ่ไปเรียนได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
คือพี่อาร์ตก็อยากจะแค่เขาเรียกว่าแนะแนวทางให้เขาไป
ครับผม
อืม
ไอ้ผมก็เป็นคนเป็นข้าราชการเก่าเนาะเมื่อก่อนเป็นทหารเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ออกมาก็ได้เหน็บงานแต่ตอนเนี้ย เราอายุมากขึ้นก็เกิด ผมได้ยินสุภาษิตจีนอยู่ข้อหนึ่ง กระดูกเราเนี่ยต้องกระแทกกระทั้นบ่อยๆมันจะเกิดภูมิต้านทานจะ แข็งแรง
อืม
ถ้าเราไม่สมองเราต้องคิดบ่อยๆมันถึงจะแบบจะเป็นความจำเสื่อม
อืม
แพทย์เขาจะเรียกอัลไซเมอร์เนาะ
อืม
คนไทยเรียกความจำเสื่อม
ครับ
เราก็ต้องค้นคว้าต้องอะไรเนาะเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นทหารเคยกู้ระเบิดเคยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอ๊ะทำโซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่ถึงกับตายแล้วมั้งเอากู้ระเบิดยากกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลย
อืม อืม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 
ลงลึกไปซื้อแผงมาทดลองไปอะไรไปหาคน มาทำเองมาอะไรมาโทรศัพท์ไปบอกทำยังไงไปถามคนที่เขาทำก่อนอะไรเงี้ย
ครับอืม
ก็ได้ความรู้พอได้ความรู้มันก็เกิดการ active ขึ้นมาเรานอนให้เป็นเวลาอะไรนะรักษาสุขภาพ
อืม
อะไรเงี้ยมันก็มีอยู่คำหนึ่งคนเราเนี่ย มันต้องมีคำว่าครูคลังช่างหมอ หน้าวิชาของทฤษฎีพอเพียงอะ
ครับอืม
เราต้องช่วยตัวเองได้ เป็นครู
อืม
เป็นคลังเป็นช่างเป็นหมอ
อืมฮึ
อะไรเงี้ย ผู้ชายไทยจะเป็นอย่างนั้นจะเยอะ
อืม ความสุขของพี่อาร์ตที่ได้ทำในเรื่องของโซลาร์เซลล์ประกอบอาชีพหลังจากที่เกษียณมาแล้วเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ความสุขของพี่คืออะไร
คือ ได้นำเทคโนโลยีซึ่ง บางครั้งเนี่ยมันไกลไกลมือชาวเหมือนพระเอกอะอยู่ในหนังอะ
อ่า
จับต้องไม่ได้แต่เราสามารถที่นำพาสิ่งนี้มาให้คนจับต้องได้มาบอก
อืมอืมอืม
ให้เขาใช้เป็นมาอะไรเป็น มาสูบน้ำแก้ปัญหาในหมู่บ้านผมเรื่องภัยแล้งภัยอะไรผมก็ทำในหมู่บ้านของผมโดยไม่ได้คิดค่าตัวอะไรเลย
อืม อืม
เขาก็โอ้ยเฮ้ยโซลาร์เซลล์มันทำได้อย่างนี้โอ้โหสูบน้ำขึ้นเขาเป็นกิโลเลยมันทำได้
อืม
เขาก็ได้รู้พระเอกตัวจริงเขาก็ได้รู้ว่าโซลาร์เซลล์มันทำได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้เป็นความอุปมาอุปไมยนะไอ้คำว่าพระเอกเนี่ย
อืม
อุปมาคุยมันจะได้ เห็นภาพมากขึ้น
จะได้เข้าใจมากขึ้นอืมครับผมคือความสุขของพี่อาร์ตนะครับเท่าที่ฟังพี่อาร์ตเล่ามาเนี่ยฮะคือเล่าไปพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกเก่าๆที่เคยทำมาแบบ10
ครับผม
ปีแล้วนะ
ครับผม
เป็น10 ปีแล้วนะที่ทำในเรื่องของโซลาร์เซลล์มาส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการที่ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอ่ะ
ครับผม
ได้รู้พระเอกของ พี่อาร์ตยกตัวอย่างง่ายก็คือว่ามันก็คือเราก็รู้สึกว่าเราเห็นแต่เขาในทีวีอ่ะ
ค่ะเออใช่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 
ถูกไหม เราไม่รู้จะเจอตัวจริงเขาเมื่อไหร่อ่ะ
เออเออเออ
แต่วันนี้โซลาร์เซลล์ทำให้เขาเห็นแล้วว่าเอามาใช้งานได้จริงนะ
เออจับต้องได้
จับต้องได้นะแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้ประโยชน์จากสิ่งนี้นั่นเอง
เออ อ่า
นะครับสำหรับวันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับและอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของเราในวันนี้ครับพี่อาร์ตครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เอาละครับและคือเรื่องราวของเราที่น่าสนใจกันในวันนี้นะครับสถานีอาชีพกับคนที่รู้จริงทำจริงครับในครั้งต่อไปครับสถานีอาชีพจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเช็คอินที่ไหนติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่อาร์ตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อาชีพ